สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผัดพริกแกงไก่บ้านนะคะ นี่เราก็จะใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ ผัดน้ำมันให้หอมเลยค่ะ สำหรับมะเขือนี่เราก็หั่นแช่น้ำเกลือไว้แล้วนะคะ มะเขือของเราก็จะได้ไม่ดำนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ เมื่อพริกแกงหอมดีแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ นี่แตนใช้เป็นไก่บ้านนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงของเราเลยจ้า เติมน้ำให้ท่วมไก่นะคะ เพื่อที่ไก่ของเราจะได้สุกได้ง่ายนะคะ ปล่อยให้ไก่สุกจ้า ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงนะคะ แตนก็จะใส่น้ำตาลน้ำปลา รสดีนะคะ ใส่ชูรสใส่น้ำมันหอยนะคะ ปรุงรสชาติไก่บ้านเราก็จะต้มนานหน่อยนะคะ เพราะว่าไก่เขาจะออกเหนียวๆเนาะ พอไก่เราได้ที่แล้วนะคะ คือไม่เหนียวมากเนาะ เราก็จะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ เห็นไหมมะเขือเรายังขาวนะคะ ไม่ดำนะคะ แตนก็จะชอบมะเขือที่มันไม่เละนะคะทุกคน ก็เอามะเขือแบบกรอบๆนะคะไม่ต้องให้เละมากเนาะ แต่ไม่ไม่ค่อยชอบ ก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะคะ ก็จะรอให้มะเขือสุกนิดนึงนะคะ กดให้จมน้ำลงไปหน่อยนะคะมะเขือเราจะได้ไม่ดำนะคะทุกคน ไก่บ้านผัดพริกแกงเสร็จแล้วจ้า